หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP วันนี้เราขอรวบรวมร้านอาหารสุดแซ่บที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพจาก ซี พี พร้อม Delivery มาฝากทุกคนที่ Work from Home กันอยู่ครับ เริ่มกันที่ร้านแรกกับร้านเขียงกับเมนูสุดแซ่บที่กินได้ทุกวันครับ
เรามาเริ่มกันที่เมนูนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวกระเพราไก่ซุปเปอร์ไก่เบญจาค่ะ นี่ดูสิคุณผู้ชม เนื้อไก่คือแบบเต็มๆเลย แล้วเขาบอกว่าเลี้ยงด้วยข้าวกล้องค่ะ เนื้อก็จะนุ่มมากๆเลย อืมบอกเลยว่ากระเพราที่นี่นะคะ รสชาติจัดจ้านถึงใจจริงๆค่ะ แล้วก็ไก่เบญจาที่ใช้นี่คือนุ่มสมคำล่ำลือเลยค่ะ เรามาต่อกันที่เมนูที่สองนะคะ เมนูนี้เป็นข้าวกระเพราหมูสับไข่แดงเค็มค่ะ และอีกหนึ่งเมนูที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันเลยก็คือกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ รับรองว่าสายเครื่องในต้องชอบแน่นอนค่ะ ใครที่เป็นสายซีฟู้ดเราก็ยังมีข้าวกะเพราโคตรเจ้าสมุทรค่ะ ซึ่งในเมนูนี้นะคะก็จะมีทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกมาแบบเต็มๆคำเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กๆนะคะ หรือว่าใครที่ไม่ชอบทานรสจัดมากเนี่ย เราก็ยังมีเมนูนี้ค่ะ ข้าวไข่ยุ่ยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นไข่เอาไปผัดกับหมูสับค่ะ แต่นอกจากนั้นเราก็ยังมีของทานเล่น หมูยอกับขนมจีบค่ะ เมนูบนโต๊ะนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของร้านนี้นะคะ เพราะว่าที่ร้านเนี่ยยังมีอีก ยี่สิบ กว่าเมนูรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ก็สามารถโทรสั่ง Delivery ส่งตรงถึงบ้านได้เลยค่ะ สามารถสั่งได้จากแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หรือว่าโทร call center หนึ่งสามเจ็ดหก ได้ค่ะ
ร้านต่อไปแซ่บขึ้นไปอีกครับกับร้านตำมั่ว
นี่เรามาเริ่มมาด้วยจานนี้ก่อนเลยดีกว่า จานใหญ่มากๆ จานนี้เป็นไก่ทอดริมโขงค่ะ ความพิเศษคือไก่เนี่ยเขานำไปหมักกับสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ แล้วก็เอาไปทอดกรอบๆนะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับสองน้ำจิ้มค่ะ เป็นน้ำจิ้มไก่ แล้วก็อีกน้ำจิ้มหนึ่งเลยนำเสนอมากๆ เป็นแจ่วบองค่ะ ซึ่งก็จะมีส่วนผสมของปลาร้าด้วยอืมหอมมาก คือแบบว่าหนังเนี่ยมีความกรอบมากๆค่ะ แล้วก็หอมเจียวอย่างที่แพรบอกไปเลยเนาะ แล้วก็ตัวไก่เนี่ยคือเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นี่คือต้มแซ่บหมูสะเดิดค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะงงว่าหมูสะเดิดคืออะไร หมูสะเดิดก็คือหมูเด้งนี่เอง นี่ค่ะ อืมรสชาติเนี่ยกำลังดีสำหรับแพรมากๆเลยค่ะ มีความเปรี้ยวหวานเค็มกลมกล่อมจัดจ้าน แต่ว่าไม่เผ็ดจนเกินไปค่ะ แล้วก็หมูเด้งเนี่ยก็นิ่มแล้วก็เด้งมากๆด้วย สำหรับเมนูที่สามนะคะ เป็นเมนูหมูย่างแจ่วหอมค่ะ ซึ่งแจ่วหอมเนี่ยก็คือตัวน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเช่นกันค่ะ ซึ่งหมูย่างที่นี่นะคะ เขาคัดสรรมาอย่างดีเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่สุกกำลังพอดีเลยค่ะนี่เดี๋ยวเราลองกินคู่กับแจ่วหอมของเขา อร่อยมาก และแน่นอนนะคะ พอพูดถึงร้านตำมั่วเนี่ย ต้องมีส้มตำแน่นอนค่ะ นี่นอกจากสามเมนูนี้นะคะ เขาก็ยังมีเมนูกว่าอีก สี่สิบ เมนูไม่ว่าจะเป็นตำโคตรหมูยอตำยกถาด ส้มตำแบบธรรมดาที่เราคุ้นเคยกัน ก็จะมีตำซั่วตำผลไม้ตำปูม้า เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านต้องหิวตามแพรแน่นอน สามารถยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรสั่ง Delivery ได้เลยนะคะ
ไปต่อกันที่ร้านอาหารไทยอีสานรสจัดจ้าน ร้านตำลอกอ
มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยดีกว่า ผัดหมี่กระเฉดกุ้งสดค่ะ นี่คุณผู้ชมดู กุ้งสดที่เขาใช้สิคะ คือแบบตัวเบิ่มๆเลยตัวใหญ่มากๆ แล้วด้วยตัวน้ำซอสที่เอามาผัดกับหมี่กระเฉดเนี่ยเขาเป็นสูตรของทางร้านค่ะ เรามาต่อด้วยเมนูนี้เลยค่ะ แกงส้มกุ้งไหลบัวค่ะ มากันแบบนี้เลย ตำสายบัวกุ้งสดค่ะน่ากินมากๆดูกุ้งที่ร้านนี้เลือกใช้สิคะก็จะเป็นกุ้งสดๆเลยค่ะซึ่งเนื้อเนี่ยก็จะมีความแน่นค่ะแล้วก็รสชาติเนี่ยหวานชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะขาหมูดำเยอรมันคุโรบุตะค่ะซึ่งก็จะมาแบบเต็มๆจานแบบนี้เลยเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะที่ทานคู่กับขาหมูเนื้อเนี่ยมีความกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ เคมาอีกเมนูหนึ่งนะคะปีกไก่ทอดค่ะแค่ฟังเสียงก็แบบกรอบแล้วคุณผู้ชม ยำแซลมอนไข่แดงค่ะนี่เขายังให้แซลมอนมาแบบเต็มเต็มจานเลยค่ะ แซลมอนนี่คือเนื้อหนานุ่มแล้วก็สดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมอยู่บ้านเนี่ยก็สามารถสั่ง Delivery จากแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้ค่ะ
ต่อด้วยร้านอาหารไทยอีสานที่เปิดมานานมากกว่า สิบห้า ปีแล้วกับร้านทุ่งหลวง
โอ้แต่ละเมนูน่ากินมากๆเลยเรามาเริ่มกันด้วยเมนูจานเดียวก่อนเลยดีกว่า ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ แล้วกินกับแบบว่าไข่ที่มีความแบบจุยซี่จุยซี่หน่อยเนาะ กะเพราเนี่ยมีความรสชาติจัดจ้านมากค่ะแล้วก็อร่อยมากๆเลยคอหมูย่างเขาใช้ตัวคอหมูที่มันมีมันแทรกกับตัวเนื้อแล้วแพรเนี่ยชอบมากๆเลยเพราะว่ามันจะไม่เหนียวค่ะจะนุ่มแล้วมันก็จะมีความฉ่ำเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ คือนิ่มมากค่ะแล้วคือสไลด์ตัวคอหมูมาแบบบางๆทำให้มันค่อนข้างที่จะแบบกินง่ายเคี้ยวง่ายเรามาลองชิมลาบหมูบ้างดีกว่า
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมร้านแซ่บๆกันต่อนะครับ กุ้ง ซี พี Pacific หวานเนื้อแน่นแค่ลวกก็อร่อยลองเลย กลับมาชมกันต่อกับรายการ Food Diary by CP รวมฮิตสายแซ่บ Delivery และร้านต่อไปก็คือร้านส้มตำสุดทางรักครับ
นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเฮียป้อมเจ้าของร้านส้มตำสุดทางรักสวัสดีค่ะแล้วคือที่ร้านนี่คือเราเด่นเรื่อง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เด่นเรื่องอาหารอีสานนะครับวันนี้แทบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับเป็นหมูเป็น
ค่ะ
ปีกไก่ทอดอย่างเงี้ยนะครับ ทุกอย่างไม่มีบริษัทอื่นเลยนอกจาก ซี พี ครับ
คืออันนี้จะเป็นคอหมูย่าง
ครับ
ซึ่งน่ากินมาก
อันนี้ปีกไก่ทอดกระเทียมนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับอยู่ที่อำเภอหนึ่งของขอนแก่นนะครับส้มตำทอดกรอบเอามะละกอไปชุบแป้งทอด
ค่ะ อืม แล้วก็อันนี้เป็น
ลาบหมูทอด แกงเห็ดเผาะนะครับ
ค่ะ แล้วสำหรับเมนูนี้คืออะไรคะ
โอลาบเป็ดครับผม
อ๋อนี่เป็นลาบเป็ดสำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะได้เวลาชิมแล้ว คือตัวเนื้อเนี่ยจะมีความนุ่มค่ะมันมีความหอมมากๆเลยเหมือนเหมือนว่ามันหอมเป็นแบบกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นการเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาลองนี่บ้างดีกว่าคอหมูย่างดูสิเนื้อเขาแล้วก็จะแบบว่าเนื้อแน่นๆนะคะแล้วก็แทรกมันตรงกลางเบาๆหอมมากเลยเดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน
มาถึงคิวร้านมา เด้อ หล่าสูตรเด็ดความแซ่บจากสกลนคร
เมนูไหนเลยที่แบบว่ามาที่ร้านมาเดล่านี่จะต้องสั่งเลย
ต้องสั่งใช่ไหมครับก็แน่นอนมาเดล่าปูไทยไก่ย่างเนี่ย
ใช่ค่ะ ไก่ย่างไก่ย่างแน่นอน
ไก่ย่างก็แน่นอนก็ต้องเป็นใช้ไก่ย่างของเราเนี่ยจะเป็นไก่จากบริษัทที่มีคุณภาพก็คือ ซี พี อะครับ
อืม
ความสะอาด
ค่ะ
มาตรฐานแล้วก็ไซส์ของเขาเนี่ย
อือฮึ
มันมาตรฐานสั่งยังไงก็ได้ไซส์เนี่ย แน่นอนแล้วก็เนื้อ น้ำหนักมันได้หมดเลยครับอันต่อไปก็เอาที่หายากๆก่อนนะครับก็จะเป็นแกงคั่วเห็ดเผาะปลาแห้งแกงผักหวานไข่มดแดงที่รู้จักกันดีนะก็คือส้มตำถาดนะครับส้มตำถาดก็จะมีหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยแต่ว่าของทางร้านเราเนี่ยเป็นตำถาดปูปลาร้าน้ำปลาร้าเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าปลาร้า
ค่ะ ค่ะ
top three ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยครับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นประเภทยำเมนูยำไข่แดงเค็มหมูยอ
อือฮึ ไข่แดงเค็มหมูยอค่ะ
ครับซึ่งไข่แดงเค็มเราก็ใช้ของ ซี พี เหมือนกันเมนูชื่อว่า ปลาทับทิมลุยสวนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันวัตถุดิบก็มาจาก ซี พี เช่นเดียวกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวแพรจะขออนุญาตไปชิมก่อนค่ะ
ยินดีเลยครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ร้านนี้แพรจะพาคุณผู้ชมมากินอาหารตามสั่งสไตล์ไทยอีสานกันบ้างค่ะอยากแซ่บต้องแซ่บตามสั่งค่ะ
เมนูที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นบะหมี่จักรพรรดิค่ะ เป็นบะหมี่แล้วก็ราดน้ำแดง ตัวนี้ก็จะถูกใจทั้งตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ถูกใจทุกเพศทุกวัยเลยค่ะตำถาดแซ่บยกก๊วน ตัวนี้จะเป็นกุ้งของ ซี พี นะคะ เราก็จะเสิร์ฟส้มตำซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นตำไทยตำปูปลาร้าหรือตัวนี้ก็จะเป็นตำไทยกุ้งสดก็คือสามารถเพิ่มกุ้งได้ค่ะแล้วก็จะมาพร้อมเครื่องเคียงก็จะมีไก่ย่างคอหมูย่างไข่เค็มแคบหมูขนมจีนหมูยอนะคะ แล้วก็มีผักเคียงด้วย กุ้งผัดพริกขี้หนูค่ะ ก็จะเป็นกุ้งของ ซี พี เหมือนกันนะคะ ที่เรามั่นใจว่าสดแล้วก็มีคุณภาพดีค่ะ คอหมูย่างนะคะ แล้วก็ยำรวมมิตร อันนี้เล้งแซ่บขายดีสุดๆ ขอบอกเลยค่ะ
และนี่ก็คือเมนูที่พี่จอยเตรียมไว้ให้แพรค่ะ เอาละเราลงมือชิมกันเลยดีกว่า โอเคขอเริ่มกันที่เมนูข้าวหน้ากุ้งผัดพริกขี้หนูค่ะ นี่ดูสิคุณผู้ชม แซ่บสมกับชื่อร้านจริงๆค่ะแน่นอนว่าทางร้านเนี่ยเลือกใช้กุ้ง ซี พี Pacific ค่ะเนื้อกุ้งเนี่ยมีความหวานมากๆเลยและที่สำคัญเนี่ยตัวกุ้งนะคะมีความแน่นเด้งค่ะโอ้โหกัดเข้าไปนี่เต็มปากเต็มคำมากๆเลยค่ะนี่แล้วมาถึงเมนูที่รอคอยค่ะตำถาดแซ่บยกกวนอืมแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ อืมกุ้งมาแบบตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวเนื้อกุ้งเนี่ยเขาจะมีความกรอบค่ะมีความเด้งสุดยอดอร่อยมากๆเลยอ่ะแล้วรสชาตินี่คือกลมกล่อมค่ะแล้วก็ไม่รสชาติจัดจ้านจนเกินไปแต่สำหรับใครเนี่ยที่ชอบทานเผ็ดเยอะๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มพริกได้ค่ะ และสำหรับใครนะคะ อยากจะอิ่มอร่อยที่บ้านเนี่ย ทางร้านเขาก็มีบริการ Delivery ด้วยนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ตามนี้เลยค่ะ
ไส้กรอก ซี พี ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง กลับมาชมกันต่อกับรายการ Food Diary by CP รวมฮิตสายแซ่บ Delivery ที่ใช้วัตถุดิบคุณภาพจาก ซี พี ร้านต่อไปแค่ฟังชื่อร้านก็เด็ดแล้วล่ะครับ กับร้านแซ่บพ่นไฟ
ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นจานนี้เลยค่ะ เป็นยำมาม่าคอหมูทอดนะคะ คอหมูอนามัยจากทาง ซี พี สดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ ต่อด้วยจานนี้เลยนะคะ เป็นยำหมูยอไข่แดงค่ะ น่ากินอีกเช่นกัน มีหลายอย่างมาก มีข้าวโพดด้วยนะคะ แล้วเป็นไข่แดงแบบดูหนึบๆ น่ากินมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าน้ำยำปลาร้าธรรมดานะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำปลาร้านัวค่ะ ยำกุ้งสดและสุกค่ะ อืม แค่ตักเข้าปากไปคือกลิ่นปลาร้าก็คือคุ้งเลยอยู่ในปากคือหอมด้วยนะ เป็นปลาร้าที่หอมนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะคุณผู้ชม อันนี้คือโอเคมากๆ ชอบทานปลาร้าหนักๆ จานนี้ก็คือแนะนำเลยค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานปลาร้าแบบทั่วๆไปเบสิกก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ มาต่อที่ยำแซลมอนนะคะ แล้วก็เป็นปีกไก่ทอดนะคะ เป็นจานสุดท้ายค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาทานนะครับ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมน หรือ Grab หรือผ่าน ไลน์ แอดของที่ร้านก็ได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อาหารสดใหม่นะครับ รสชาติจัดจ้านถูกใจแน่นอนครับผม
สำหรับร้านนี้ค่ะ เขามีชื่อว่าบ้านรสแซ่บอีสานเฮ้าส์นะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้ค่ะไอซ์ก็นั่งอยู่ภายในร้านบ้านรสแซ่บอีสานเฮ้าส์นะคะ ซึ่งนี่ค่ะพี่วุฒิค่ะ เป็นผู้จัดการร้านค่ะ สวัสดีค่ะพี่วุฒิ
สวัสดีครับ
ไอตามมาเพราะว่าได้ยินว่าใช้ ซี พี ใช่ไหมคะใช้อะไรของ
ใช่ครับ
ซี พี บ้างคะพี่
ก็เป็นเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับใช้ของ ซี พี มาแล้วก็มาหั่นแล้วก็มาต้มมาจนกว่าจะเปื่อยแล้วก็ใช้น้ำซุปที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทำมันแบบแซ่บ
ค่ะ
อร่อยครับ แล้วก็เป็นพวกปีกไก่ทอดเป็นแบบว่ากรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
ก็ลาบหมูครับแล้วก็เป็นคอหมูย่าง
ค่ะ
แล้วก็หมักให้เนื้อมีความนุ่มอร่อยครับ
ทำไมพี่วุฒิถึงได้มั่นใจที่จะเลือกใช้วัตถุดิบจากทาง ซี พี ทั้งหมดเลยคะ
คือเขาจะแบบว่าสดสะอาดใหม่ทุกวันส่งตรงทุกวันครับ
อย่างเช่นในส่วนของเนื้อไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะสดสะอาดปลอดภัยมากๆเนื้อหมูก็เช่นกันค่ะเนื้อหมูสดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะก็คือสดสะอาดปลอดภัยเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับการผลิตได้ทุกขั้นตอนเลยค่ะแล้วในส่วนของ Delivery ล่ะคะมีไหมเอ่ย
มีครับผมมีบริการส่งถึงบ้านครับ
แพลตฟอร์มอะไรบ้างคะพี่
แพลตฟอร์มเป็น GrabFood Panda ไลน์ แมน ครับแล้วก็ Gojek ครับผม
แซ่บมากๆอร่อยมาก
ร้าน Street Zabb ครับ
ร้านนี้นะคะเขาเอาใจคนที่แบบมาทานของแซ่บๆนะคะแล้วก็อร่อยครบจบที่เดียวมีทั้งนี่เลยอย่างที่เราเห็นเมนูนี้นะคะเขาก็ชื่อว่าโคตรว้าวทะเลอวนแตกทำไมถึงแตกนี่ค่ะปลามาทั้งตัวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็กุ้งแล้วก็หอยใหญ่มากๆที่ทำให้ว้าวจริงๆของจานนี้นะคะก็คือหมูดำ ซี พี คุโรบุตะสามชั้นสไลด์ค่ะคุณผู้ชมคุโรบุตะนะคะเป็นส่วนสามชั้นนะคะ ปีกไก่และนักเก็ต Street Zabb นะคะ ซี พี ปีกไก่อนามัยนะคะที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ และยังไม่หมดที่ขาดไม่ได้จริงๆในร้านแซ่บๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำค่ะส้มตำเขาก็มีหลายรูปแบบนะคะแต่อันนี้จะเป็นตำถาดก็จะแบบมาแบบแน่นๆ
ที่นี่เรามีบริการ Delivery นะคะ ส่งถึงบ้านในระยะไม่เกิน สอง กิโลเมตร เราส่งฟรีนะคะ แล้วก็จากถ้าจะดูจากดูในเพจของร้านได้นะคะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ ร้านแซ่บที่พร้อม Delivery ส่งตรงถึงบ้าน สั่งได้เลยนะครับ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้รายการ Food Diary by CP ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ